ขาดหวานไม่ได้ครับ เดี๋ยวเบาหวานกำเริบ หน้าก็จะอุ้มๆหน่อยนะครับทุกคนนอนดึก สวัสดีครับ สวัสดีครับผม เริ่มกินชาเขียวบ่อยแต่ยังไม่ได้ ขอชาเขียวหน่อยอะไรประมาณนี้ ตื่นเช้ามาก่อนที่เราจะทำอะไรใดๆเลยเนี่ยฮะ ก่อนที่เราจะทำอะไรเลยคือดื่มน้ำ บางทีคือต้องมีน้ำแล้วตื่นเช้ามารู้สึกตัวปุ๊บคือหยิบน้ำมาเลย ครึ่งหนึ่งที่เหลือในขวดนะ หลังจากนั้นค่อยทำภารกิจแล้วระบบต่างๆมันจะรันไปเลยครับทั้งระบบขับถ่ายทั้งอะไรต่างๆนะเพราะพอเขากินก่อนนอนแล้วมันว่าแต่บางคนไม่ค่อยชอบดื่มน้ำก่อนนอนนะครับเพราะว่า จะรู้สึกแบบดึกๆมาจะปวดฉี่ใช่ไหมครับแต่ของผมไม่เป็นแบบนั้น กินน้ำก่อนนอนแต่ผมกลางคืนผมบ่ปวดฉี่ผมไม่ค่อยตื่นเข้าห้องน้ำทุกคนตื่นคือตื่นทีเดียวเลย แล้วก็ ตื่นเช้ามารู้สึกตัวปุ๊บ เราหยิบน้ำที่มันเหลือจากที่เรากินก่อนนอนใช่ไหมอีกครึ่งหนึ่ง กินแล้วทุกอย่างมันจะรันไปอัตโนมัติเลยครับมันสิแบบระบบขับถ่ายมันจะรู้สึกปวดฉี่ปวดอะไรประมาณนี้ แล้วมันเท่ากับเสด็จตึกลุกขึ้นมา ทำภารกิจแล้วก็อาบน้ำอาบท่านะแล้วข้าวก็ยังไม่หิวตอนเช้านี้ก็อาจจะเติมอะไรแบบนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยฮะ แต่ก็ต้องกินนะอาหารเช้าก็เป็นสำคัญ แต่ของผมเดี๋ยวนี้ <laughs> หนักมื้อเย็น แต่ไม่แนะนำนะสำหรับคนที่ควบคุมอาหารแต่ว่าของผมก็เป็นคนแบบ คือเราทำงานเหนื่อยเนาะบางที บางเทื่อแบบ อาจจะไม่ได้ใช้แรงกายที่มันหนักมากมายแต่ว่า ใส่สมองใส่ความคิดอย่างสิไหมครับคือสมองนี่คิดอยู่ตลอดหมุนอยู่ตลอด ในระบบสมองนี่คือมันเหมือนมันต้องหมุนมันต้องเคลื่อนไหวอะไรประมาณนี้อยู่ตลอดนะครับ มันก็เลยแบบทำให้เรารู้สึกแบบ พอเหนื่อยๆมาเครียดๆมานี่ก็ การกินคือการฮีลใจที่ดีที่สุด <laughs> โดยเฉพาะกินของอร่อยอร่อย เดี๋ยวผมรอเข้าภาคบ่ายครับผมวันนี้ยังอยู่อุบลอยู่นะครับ น่าจะเสร็จคืนนี้ คืนนี้จะมีการประเมินน้องๆที่เข้าค่ายเขาเรียกเข้าค่ายไหมครับเข้าอบรม จะมีการประเมินนะครับก็น่าจะ 2-3 ทุ่มนะครับเสร็จภารกิจต่างๆก็ถ้าเหนื่อยก็จะกลับเลย ถ้าเหนื่อยก็จะนอนนี่ก่อน ถ้าไม่เหนื่อยก็จะกลับเลยเพราะว่ามาคนเดียว ผมจะมาบอกทุกคนว่าคือตอนนี้คือเปิดกลุ่ม EP ที่6แล้วนะครับ เปิดกลุ่ม EP ที่6แล้วให้ช่วยกดแชร์กดไลค์หน่อยได้ไหม แต่ละบ้านไปไหนกันหมดครับบ้าน AB บ้านแฟนเข้า มาเสวนากันนะครับ วันนี้จะมี2 part part แรกจะเป็นการพูด part แรกจะเป็นการพูดเกี่ยวกับ การบริหารจัดการวงหมอลำขนาดใหญ่ ในปัจจุบัน เราก็อาจจะได้เล่าถึง พื้นฐานหรือ